สวัสดีค่ะ ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปปักหลังของเดือนเมษายนนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปใหม่คุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณก่อนได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องการดูดวงส่วนตัว คุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยเช่นกันค่ะ มาดูกันค่ะความรักของคุณนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ทำหน้าที่ของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ พยายามอาจจะมีไปแอบไปซื้อไปส่องเขานะคะ แต่ช่วงนี้พยายามที่จะไม่ไป พยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องอื่นนะคะ อาจจะเป็นหน้าที่การงานของคุณแทน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องคิดถึงเขานะคะ หรือช่วงนี้อาจจะทำงานอย่างหนักเลยบริหารงานบริหารเงินนะคะ อดีตที่ผ่านมารู้สึกเบื่อไปหมดเลย เบื่อคนรอบข้างนะคะ เบื่อคนข้างๆ บางครั้งอาจจะเบื่อตัวเองด้วยก็ได้ <laughs> คนรักของคุณเขาอาจจะมีเสน่ห์นะคะ เขาอาจจะเจ้าชู้ ทำให้คุณรู้สึกเบื่อไปหมดเลย หรือตัวคุณเองนั่นแหละ เบื่อแล้วก็อยากจะเจ้าชู้ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ การที่เบื่ออยู่ตรงนี้อาจจะเป็นการที่ไปง้อเขาแล้วเขาไม่แคร์คุณก็ได้นะ King of Pentacles หรือว่าคนรักของคุณไม่ว่าเขาจะหยิบยื่นอะไรให้คุณ คุณก็เบื่อไปหมดเลยก็ได้ เขาพยายามง้อคุณ คุณก็เบื่อ หรือคุณไปง้อเขาแล้วเขาไม่สนใจคุณก็เลยเบื่ออยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ เบื่อความสัมพันธ์ เบื่อคนข้างๆ อยากจะไปข้างหน้า อยากมีความสุข บอกเลยว่าไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่นะคะ ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เห็นไหม มาพร้อมๆกับไพ่ใบนี้ ช่วงนี้อาจจะเบื่อหน้าที่การงานด้วยก็ได้ อยากจะไปข้างหน้านะคะ อยากจะไปต่างประเทศเลยนะเนี่ย อยากจะรวยนะคะ อยากไปต่างประเทศ อยากไปทำงานไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ หนีไปไกลๆเนาะ แต่ถ้าสำหรับเรื่องความรักแล้วเราก็เบื่อนะคะ เบื่อคือความสัมพันธ์มันไม่มีความหวานเลยนะคะ บางคนอาจจะอยากจะไปไกลๆนะคะ อยากจะลืมเขาแต่ก็ตัดใจไม่ได้ อาจจะมีพันธะภาระผูกพันกันอยู่ถ้าอยู่ด้วยกันนะคะ อยากจะเดินทาง บางคนอาจจะคิดอยากจะมีแฟนต่างชาติ อยากจะเดินทางไปหาเขาแบบนี้ก็ได้ ต่างชาติหรือต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดอะไรก็ตามแต่นะคะ ไม่รู้จะทำยังไง อาจจะไปง้อเขานะคะ แต่เขาไม่แคร์ไม่สนก็เลยอยากจะเดินทางติดต่อไปหาเขาเลยก็ได้ หรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ เบื่อหน่ายไปหมดเลย นะ ไม่ค่อยจะพูดกันต่างคนก็ต่างเบื่อกันแบบเนี้ย ก็เลย นั่นแหละ อยากจะไปหาความสุขของตัวเอง แต่ว่าจับอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้อยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตาม ปัจจุบันนะคะ ไม่รู้ว่าไปรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมานะ ดู Magician คิดมากด้วย คิดมากนะคะ คิดมาก กังวลเยอะเกินไปหน่อยค่ะ แล้วก็ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในถ้วยใบเก่า คุณมันอาจจะเป็นจินตนาการของคุณเองนะคะ ที่พยายามคิดในแง่ดีหรือว่า ความสัมพันธ์น่ะ คุณคิดว่ามันจบแล้ว แล้วคุณก็ ถอยออกมานะคะ หลังจากที่เครียดมานานเนี่ย เก็บทุกอย่างไว้เป็นเพียงแค่อดีตความทรงจำที่ดีๆนะคะ แล้วก็ให้อิสระกับตัวเองแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครที่กำลังคิดหางานอยู่นะคะ เรื่องการงานขึ้นมาเยอะมาก ก็คือเบื่อที่เก่าที่ทำงานเก่า อยากไปไกลๆ บางคนก็อยากจะมีสามีเป็นคนต่างชาติ มีภรรยาเป็นคนต่างชาติ ต่างอำเภอต่างจังหวัดอะไรก็ตามแต่ หรือบางคนก็อยากที่จะ ไปทำงานต่างประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ ที่ไกลๆจากที่ตัวเองอยู่ คือเบื่อไปหมดอะตอนนี้นะคะ อยากรวย นะ คุณคิดว่าคุณเก่งแล้วคุณสามารถจัดการได้ทุกอย่าง พยายามจินตนาการนะคะ อยู่กับที่มันเบื่อ จินตนาการอยากจะมีอิสระ อยากจะทำงานง่ายๆฟุกๆ แต่ได้เงินดีๆ อะไรแบบนี้นะคะ จินตนาการกับความเบื่อของคุณ คุณต้องชั่งใจดูก่อนนะคะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานหรือเบื่องานประจำเบื่ออะไรที่มันรอบข้างไปหมดเลยที่มันเดิมๆ อยากจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ให้คิดตรึกตรองให้ดีชั่งน้ำหนักให้ดีนะคะว่าที่เก่ากับที่ใหม่เนี่ยนะ มัน อันไหนที่มันโอเคกว่านะคะ มองตามความเป็นจริงแล้วก็อย่าจินตนาการโดยการใช้เซนส์นะคะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เก่งอะ คือเป็นคนไม่ยอมแพ้อยู่แล้วแหละ The Magician นะคะ โอเค มาเข้าเรื่องกัน <laughs> ในความรักนะ ความรักก็คือคุณก็เช่นกัน คุณคิดว่าคุณสามารถจัดการได้ทุกอย่าง คุณอาจจะไปรู้อะไรมาหรือรู้ใจของตัวเอง คุณคิดถึงเขานะ คิดถึงอดีตที่ผ่านมานั่นนู่นนี่ หรือบางครั้งการที่คิดมากเครียดอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะฉันรู้ดีรู้ไปหมดเลยนะคะ ว่าตอนเนี้ย คุณคงจะมีใครใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยในชีวิตของคุณ แล้วคงใช้ชีวิตอิสระหลั่นล้ามีความสุขไม่ผูกติดไม่ยึดติดละซี่นั่นนู่นนี่นะคะ คิดมากคิดเยอะคิดแยะไปหมดเลยด้วยระยะทางที่อยู่ห่างไกลกันนั่นนู่นนี่นะคะ มันเลยทำให้คุณเครียดแบบนี้นั่นเอง หรือว่าบางกรณีที่อยู่ด้วยกันนั่นแหละ รู้สึกเบื่อหน่ายไปหมดเลยนะคะอยากมีอิสระ อยากมีใครเข้ามานะคะ อยากมีสิ่งดีๆเข้ามา อยากที่จะ เก็บอดีตไว้เป็นเพียงแค่ความทรงจำที่ดีๆนะคะ หรืออะไรก็ตามแต่ อยากให้มีสิ่ง คือเบื่อสิ่งเก่าๆอยากให้มันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างอะไรแบบนี้นะคะเติมความหวานให้กันนะคะ แล้วก็พากันไปท่องเที่ยวบ้างค่ะมีอิสระที่มันตื่นเต้นบ้างนะคะ อย่าเป็นแต่ว่าเป็นสามีภรรยาที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันนะคะขอให้เป็นทั้งเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็น น้องเป็น แฟนเป็นภรรยาเป็นสามีได้ด้วยนะคะก็เป็นได้ทุกอย่างนะคะชีวิตมันจะได้ไม่จืดชืดเกินไป สำหรับใครที่จบแล้วนะคะอาจจะ บางคนก็ไปโฟกัสที่หน้าที่การงานการเงินแทนอะไรแบบนี้นะคะมีคนเข้ามาก็จริงเข้ามา ที่มีการจบไปแล้วนะคะมีคนใหม่ๆเข้ามาก็จริงแต่ทีนี้ ก็เป็นได้เพียงแค่เพื่อนน่ะผู้ร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีอะไรที่มัน คือ ต่อให้คุณคิดอ่ะ นะสมมุติว่าไปแอบหลงรักเพื่อนอย่างเงี้ยจินตนาการแบบนี้แต่มันก็ยังไม่ใช่อ่ะ ใจของคุณมันไม่ยอมเป็นอิสระด้วยนะคะยังยึดติดอยู่กับคนเก่าด้วยแล้วก็ คนที่เข้ามาก็อาจจะ เข้ามาปุ๊บแล้วก็ออกไปปั๊บอะไรแบบนี้นะคะไม่มีอะไรที่ มันชัดเจนแน่นอนอย่างเงี้ยแล้วตัวคุณเองก็ยังยึดติดอยู่กับอดีตอยู่นะคะ ก็เลยไม่พร้อมที่จะมีใครไม่พร้อมที่จะอยู่กับใครด้วย มีหลายกรณีนะคะ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์คนรักของคุณเขาอาจจะเป็นต่างชาติคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะหรืออายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนหรือเป็นแฟนเก่าไปแล้วนะคะ อะไรที่มันเก่าไปแล้วเนี่ยคุณอยากที่จะ หยิบยื่นโอกาสคืออยากติดต่อสื่อสารไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะคิดถึงเขาแต่ทีนี้เขาอาจจะบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกับคุณก็ได้ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ หรือเขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆเฉยๆจนคุณเดาใจไม่ถูกเลยคิดถึงแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็เลยนี่แหละทำได้เพียงแค่อดทนรอคอยแล้วก็ทำอะไรหน้าที่ของคุณไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันนะเขาเริ่มเบื่อแล้วเริ่มหันหลังแล้วล่ะต่างคนก็ต่างเย็นชานะคะแต่ว่าที่หลงเหลืออยู่มันอาจจะเป็น คือสิ่งที่ทำร่วมกันน่ะเป็นกิจการเป็นมรดกเป็นทรัพย์สินเป็นอะไรที่ยังมีร่วมกันอยู่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกันอยู่ที่ผูกพันกันอยู่นะคะอาจจะเป็นรูปเป็นความรักเป็นความผูกพันห่วงใยกันแบบนี้ค่ะถ้ายังมีสิ่งเหล่านี้หลงเหลืออยู่นะคะเพียงแค่คนสองคนนะคะต้องคุยกันนะคะอย่าเย็นชาตอนนี้นะคะความคิดทัศนคติที่แตกต่างกันอย่างมากๆเลยกับการที่ไม่คุยกันเนี่ย คือมันเป็นช่วงหมดโปรโมชั่นก็ได้นะคะเพราะว่า คนอีกคนนึงอยากจะไปข้างหน้าละนะ อีกคนนึง นิ่งเฉยแบบ ไม่คือไม่แสดงอารมณ์อะไรออกมาเลยแต่ทั้งสองคนก็ยังมีความผูกพันกันอยู่นะคะเพียงแค่ไม่คุยกันแค่นั้นเอง ถ้ายังอยู่ด้วยกันเนาะ สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็คิดถึงเขาแต่ไม่รู้จะทำยังไงนั่นแหละเขาอาจจะบล็อกโอกาสติดต่อสื่อสารกับคุณหรือว่าเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนเป็นแฟนเก่าเป็นอะไรไปแล้วนะคะแล้วก็ มีแต่ความคิดถึงอ่ะคุณอยากจะติดต่อเขานะคะก็ไม่รู้จะเข้าหาเขาทางไหนแบบเนี้ยเขาเย็นชานั่นนู่นนี่นะคะ นั่นแหละ ยังไงก็ตามเรามาดูฝั่งของเขากันค่ะว่าเขาคิดยังไงกันบ้างนะคะ คนที่ราศีพิจิกรักและก็คิดถึง เขาอยากจะไปข้างหน้านะคะ อยากได้รับชัยชนะบางสิ่งบางอย่างจากการรอคอยนะคะ ด้วยความอดทนมาเนิ่นนาน The Justice ขึ้นมามันมีความยุติธรรมเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างนะคะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดชัดเจนและได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะเป็นผู้ตัดสินใจนะคะ The Emperor หมายถึงเขาเป็นผู้มีอำนาจนั่นเองนะคะเป็นคนออกคำสั่งตัดสินใจทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาก็ได้ แล้วทีนี้ เขาอาจจะตัดสินใจที่จะเดินจากไปแบบนี้ก็ได้ค่ะเดินจากไปนะคะ เพื่อที่ไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือว่านี่อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เดินจากไปแล้วเขาไม่อยากให้คุณจากไปนะคะยังมีการง้อกันอยู่อยากจะเริ่มต้นใหม่บางคนอาจจะตัดสินใจแล้วแบบเลิกกันนะคะแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ของตัวเองก็ได้แต่ก็ยังมีคนนึงที่พยายามเข้าหานะคะแล้วก็ เริ่มต้นใหม่กันเถอะอะไรแบบนี้อาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ที่พยายามเข้าหาคุณนะคะเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ตัวคุณเองอาจจะ นิ่งๆเฉยๆเฉยชานะคะภายนอกอาจจะดูเหมือนไม่สนไม่ง้อไม่แคร์เขาเลยอะไรแบบนี้ต่างคนก็ต่างเฉยชาต่อกันนะคะแต่จริงๆแล้วยังจับอารมณ์ความรู้สึกที่มีความรักความคิดถึงกันอยู่ มันมีความคิดมากนะคะเขาก็คิดมากเช่นกัน แล้วก็ มีการคิดมาก มีการติดต่อสื่อสารกันนะมีการพูดคุยเคลียร์เพื่อให้ความสัมพันธ์มัน เติบโตไปในทิศทางที่ดีอะใครคนนึงพยายามนะคะพยายามที่จะไปง้อไปนั่นนู่นนี่เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่กันแต่ทีนี้ ตัวคุณเองนะคะหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นั่นแหละที่บล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ทิ้งไว้เพียงแค่ ความเป็นเพื่อนนะคะเป็นผู้ร่วมงานหรืออะไรก็ตามแต่ บางคนน่ะแอบหลงรักเพื่อนนะคะหรือผู้ร่วมงานแบบนี้ค่ะ มันก็เลยมีกำแพงกั้นกันสองคนน่ะนะคะ เขาอยากจะเข้าหาคุณนะ แต่ทีนี้ทำไมเขาถึงเก็บอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้แบบนี้ มันเป็นการที่คนสองคนไม่คุยกันนะคะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะสลับกันก็ได้ มันมีการจบแบบกระทันหันด้วย ถ้าจะคุยกันเนี่ยนะคะ ต้อง นั่นแหละ คือมันไม่ได้คุยกัน เขารู้สึกผิดหวังอะ เขาอยากจะไปข้างหน้าแล้วนะ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ทำได้เพียงแค่รอคอยวันเวลา รู้สึกว่า อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ไปบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกับเขาที่มันชัดเจนตรงไปตรงมาแบบนี้นะคะ เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เขาพยายามง้อคุณแต่ว่าทีนี้ความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะคะ มันมีการจบแล้วครั้งหนึ่งแล้วมีการรู้สึกผิดหวังอะ ทำอะไรมากไม่ได้ เขาอาจจะพยายามทำใจแล้วก็ได้ตอนนี้นะคะ ก็เลยเก็บอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ หรืออาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้กับความสัมพันธ์นะ ตอนนี้ทำได้เพียงแค่รอคอยวันเวลา Wheel of Fortune นะคะ รอคอยวันเวลาว่า คุณนะคะจะมองเห็นความดีของเขาบ้างที่อยู่ข้างหลังตรงเนี้ยที่ยังเหลืออยู่ถ้วย2ใบที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ หรือว่าที่เขาเก็บอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้ก็คือเขายังเสียใจอยู่ยังน้อยใจรู้สึกผิดหวังกับอะไรที่มันไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ค่ะ เขาก็เลย ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของโชคชะตาอย่างเงี้ยนะคะ คือรอคอยไปงั้นแหละ ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่พร้อมทำอะไรสักอย่างเลย อาจจะไปโฟกัสที่หน้าที่การงานการเงินของเขามากกว่าก็ได้นะคะ เขาก็มีเป้าหมายในชีวิต เช่นเดียวกับคุณเลยนะคะ ต่างคนก็ต่างทำงาน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบ คิดมากกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาทำไมเอ่ย ขอดูบทสรุปของคุณสองคนหน่อยค่ะ The Temperance ขึ้นมานะคะ คุณพยายาม balance อารมณ์มากๆเลย ถ้าไพ่พลังงานเมื่อกี้ขึ้นมานะคะ จะต้องลดทิฐิในการพูดคุยกันนะคะ ที่อยากจะเอาชนะซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะ ต้องลดทิฐิลงนะคะ ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้าง แล้วก็ นั่นแหละตอนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณคิดมากนะคะ คิดกลับไปกลับมาเลย ด้วยระยะทางก็ได้ เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณนะคะ ไกลเกินเอื้อมนะ เขาก็คือความสุขแต่ในความสุขนั้นมันก็มีปัญหามีอุปสรรคอะ เขาไม่มีทางออกนะคะ คุณหาทางออกในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้ คิดกลับไปกลับมา แล้วเขาก็นิ่งๆเงียบๆเฉยๆนะคะ จนคุณเดาใจไม่ถูก ก็เลยคิดเยอะคิดแย่ไปหมดเลยนะคะ ไม่อยากเป็นตัวเลือกของเขาอยากออกมาจากตรงนั้นนะคะ แต่ก็ยังจับอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้อยู่ ไม่อยากให้เขาเดินจากไปแหละ หรือตัวคุณเองเลือกที่จะเดินออกจากมาก็ได้นะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอะคุณอาจจะเลือกจบก็ได้ เลือกจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ คือ ในเมื่อเขาไม่มีคำตอบที่มันชัดเจนนะคะ อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาแล้วก็ จบกับปัญหานะคะ คุณคงคิดมาดีแล้วล่ะ The Temperance คือพยายามคิดถึงแม้ว่า จะยังตัดใจจากเขาไม่ได้ก็ตามนะคะ แต่คุณพร้อมที่จะไปข้างหน้าแล้วล่ะ พร้อมที่จะผจญภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนาะ แล้วก็ สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันนะคะ ต้องเติมความหวานให้กันบ้างนะคะ แล้วก็รับฟังกันบ้างค่ะ แล้วก็นั่นแหละ ยิ่งไม่พูดกันนะคะ ความสัมพันธ์ก็ยิ่งจะหดสั้นลงเรื่อยๆนะคะ มันก็จะจบไวนะคะ ต้องพูดกันนะคะ มีอะไรต้องพูดกัน อย่าต่างคนต่างคิดนะคะ สำหรับรักทางไกล อุปสรรคมันมีเยอะนะคะ แต่ค่อยๆคิดนะ เป็น The Temperance ค่อยๆคิด แต่ถ้าสถานะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วมันหนักเกินไปสำหรับคุณมีทั้งเรื่องเงินหรืออะไรเข้ามานะคะ มันเหนื่อยเกินไปก็ move on ค่ะนะคะ move on move on เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ค่ะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ เก่งอยู่แล้วนะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะคิด ที่จะตามเขาอีกก็ได้ ตามเขาตื้อเขานะคะ แต่ต้องใช้สตินิดนึงนะคะ สิ่งที่คุณพยายามมันคุ้มค่าไหมนะคะ ลองตรึกตรองดูค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีพิจิกทุกคนเลยนะคะ และเรื่องราวอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เพราะนี่เป็นดวงแบบส่วนรวมนะคะ อย่าเอาไปตัดสินว่านี่เป็นดวงของคุณ นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ พบกันคลิปหน้า